สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องเกษตรพอกินนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ประดับนะคะเพื่อนๆเป็นต้นไม้ประดับประดับตามโต๊ะนะคะ หรือว่าให้เป็นของฝากนะคะ สวยงามให้คุณค่าทางด้านจิตใจนะคะ ไม้ประดับนะคะ อันนี้เราจะมาพาเพื่อนมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนกระถางให้สวยงามแบบนี้นะคะ กระถางเดิมของเขาเป็นสีดำนะคะ ตั้งแต่วันซื้อมาจำไม่ได้นะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ต้นเขาชื่ออะไรค่ะ ขั้นตอนแรกก็ผสม ฝุ่นผสมดินนะคะ เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ เพื่อนๆปุ๋ยขี้วัวผสมดินกับดินร่วนของเรานะคะ อันนี้ในกระถางเขาจะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เพื่อนๆเป็น <laughs> มันมากับกระถางเก่าของเขานะคะ อันนี้เราก็จะเอาดิน ที่บ้านเรานะคะ ดิน ตามข้างบ้านนะคะ ดินตามวันนี้คือเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่คือกระถางเดิมของเขาเราเอาซื้อมาสิบห้าบาทนะคะ ถางนี้สีขาวนะคะ รองไม่มีนะคะ ที่รองไม่มี อันนี้ก็เป็นก้อนหินนะคะ เป็นก้อนหินเป็น ปุ๋ยนะคะ สีฟ้าๆนี่คือไม่ใช่ก้อนหินนะคะ เป็นปุ๋ย อันนี้เป็นหินสวยนะคะ หินสวยแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยเม็ด อันนี้เราก็ใส่ลงไป อันนี้เป็นก้อนขี้วัวนะคะ ก้อนก้อนขี้งัวเนาะ เป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่จะอ่า สามถุงห้าสิบนะคะ สามถุงห้าสิบ เจ็ดถุงร้อยนะคะ ทั้งทั้งดินสีดำแล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็ อ่ามะพร้าวนะคะมะพร้าวสับนะคะ เราได้มาเราก็มาผสมกับดิน ข้างๆบ้านเรานะคะ ที่เราปลูกต้นไม้นะคะ เอาให้แน่นๆนะคะ ลงไปแน่นๆหน่อย เราเอาทางมะพร้าวกาบมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆให้มัน อ่าให้มันไม่ให้มันแน่นเกินไปนะคะ ดินด้านล่างมันจะได้ซึมกับน้ำนะคะ นี่คือ นี่คือดินของเขานะคะ ดินอยู่ในกระถางเป็นดินเก่าของเขาที่มันซึมกับรากแล้วนะคะ ซึมกับรากแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทิ้งเวลาเราย้ายนะคะ นี่รากของเขานะคะ ราก อันนี้เป็นต้นไม้ประดับนะคะ สวยงามนะคะ ทางให้คุณค่าทางด้านจิตใจนะคะ มันมันจะออกดอกนะคะเพื่อนๆมันออกดอกแล้วดอกมันก็จะเป็นช่อยาวๆขึ้นมานะคะ มันเป็นก้านดอกยาวๆขึ้นมาเคยเห็นครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เอาดิน เดิมของเขาลงไปนะคะ ดินนี้มันจะมีดินทรายหน่อยๆนะคะ มันนานแล้วนะคะ มันมีดินทรายหน่อยๆ แล้วก็เอารากเอารากลงไปหมดนะคะ เพื่อนๆให้หมดแล้วก็ทำเป็น นูนๆขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเอาให้มันลึกๆไปเดี๋ยวมัน มันจม <laughs> มันจมน้ำนะคะ จมดินมันจะไม่สวยนะคะ เราก็จัดแต่งสวยๆนะคะ เพื่อนๆจัดแต่ง นี่นะคะ กดลงไปดีๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ดินเขามีน้ำอยู่แล้วนะคะ เรารดน้ำทุกวันนะคะ รดน้ำทุกวันก็ คือรากเขาจะไม่ถึงนะคะ ไม่ถึง ดินคือมันน้อยนะคะ เราเปลี่ยนกระถางขึ้นมาให้กระถางเขาใหญ่ นิดนึงนะคะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เราอาจจะหาที่รองสวยๆนะคะ เพื่อนๆรองสวยๆ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ รอให้ออกดอกก็จะสวยงามนะคะ เห็นดอกเป็นสีขาวสีชมพูนะคะ เป็นก้านยาวๆขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ยังไม่รู้จักชื่อเขานะ นี่เป็นปุ๋ยคอกนะคะ เอาปุ๋ยคอกใส่หน่อยนึงนะคะ ปุ๋ยคอกนี่คือแห้งแล้วนะ เพื่อนๆอย่าเอาอันเปียกๆนะคะ อันนี้คือแห้งแล้วเขาทำใส่ถุงมาขายแล้วนะคะ จัดแต่งให้สวยๆนะคะ สวยๆ ทีนี้เราก็รดน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็รดน้ำนะคะ รดน้ำหน่อยนึงนะคะ เอานิดนึงพอชุ่มค่ะ พอชุ่ม เป็น ต้นที่ไม้ประดับที่ทนนะคะ ที่ทนทนมากๆนะคะ ทนมากๆ คือแห้งขนาดไหนเขาก็ก็อยู่นะคะ ต้นต้นนี้นะคะ ยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเลย <laughs> ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ อ่า ใส่ ปุ๋ยก้อนลงไปนะคะ ปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยเม็ดลงไปหน่อยนึงนะคะ ปุ๋ยเม็ดลงไปหน่อยนึง แล้วคราวนี้ตามด้วยหินนะคะ หิน หิน หินตกแต่งนะคะ ให้สวยงาม หินนี่คือใช้ปิดนะคะ ปิดดินนะคะ ปิดหน้าดินจะได้สวยงามนะคะ อ่า เราอาจจะเป็นสีสีนะคะ สีชมพูสีฟ้านะคะ สีชมพูสีฟ้าสีแดง อย่าเอาเม็ดใหญ่นะคะเพื่อนๆ ถ้า ถ้าเม็ดใหญ่มันจะไปทับ อ่า มันจะไม่มี เขาจะไม่มีที่หายใจของเขานะคะ เอาพอดี เอาเม็ดเล็กๆนะคะ ถ้าเอาเม็ดใหญ่ๆมันก็สวยแหละค่ะ แต่ว่ามันจะไปทับ ทำให้ดินมันแน่นเกินไปนะคะ เอาพอดี พอดีก้อนเล็กๆนะ นี่นะคะ หยอดลงไป หินนี่ถุงละสิบบาทนะคะ มีถุงละสิบบาท ถุงละยี่สิบบาทนะคะ หินก้อนเล็กๆนะ หรือว่าเราจะหาเก็บเอาก้อนหินเล็กๆตาม ข้างบ้านเรานะคะ ที่เขาทำ ที่เขาก่อสร้างนะคะ แต่มันจะจะไม่สะอาดนะคะ อันนี้เราก็เอาเขาเอามาขายแล้วก็ซื้อมาราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ก็งามแล้วนะคะ งามแล้ว ก็เขี่ยดินออกนิดนึงนะคะ เป็นดินเป็นเศษ ออกจากใบของเขานะคะ สวยงามแล้วค่ะเพื่อนๆสวยงามแล้ว หยอดออกหน่อยนึงนะคะ หยอดให้ปิดให้ปิดดินนะคะ ปิดดิน นี่นะคะ งามแล้วนะคะ งามแล้ว เป็นไงบ้างเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย อ่าตั้งบนโต๊ะทำงานนะคะเพื่อนๆตั้งบนโต๊ะทำงานได้นะคะ หรือว่า อ่า หน้าร้านนะคะ หน้าร้าน โต๊ะกินข้าวนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ เพื่อนๆขอบคุณค่ะ